บูธในคราวนี้นะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็เห็นความสำคัญกับเรื่องเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องน้ำเนี่ย เป็นเรื่อง เป็นเรื่องตายของประเทศไทยเลยนะครับเรามีปัญหาเรื่องทั้งน้ำน้อยน้ำมากน้ำท่วมและรวมทั้งน้ำเสียนะครับ งานนี้เนี่ย เราก็มาดูเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับทั้ง เรื่องน้ำเสียเนี่ยถ้าเข้าไปดูงานข้างในเนี่ยก็จะเห็นเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียเยอะมากครับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ต้องเรียนรู้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมาแล้ว ถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องระบบน้ำเสียได้ผมว่าหลายเมืองในชุมชนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่มากขึ้น การแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งก็เช่นเดียวกันครับระบบเทคโนโลยีที่เอามาแสดงในงานนี้เนี่ยแต่ว่าก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกภาคส่วนทั้งในชุมชนเมือง ในชนบทรวมทั้งบางแห่งได้มีการดูถึงระบบบำบัดน้ำระบบสูบน้ำจากน้ำใต้ดินก็มีอันนี้ผมว่า ค่อนข้างจะครบวงจรครับสำหรับงาน Water Forum ในปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานนะครับที่ให้ความสำคัญ กับเรื่องน้ำในประเทศไทยนะครับการแก้ปัญหาเรื่องน้ำก็เราก็ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างเช่นงานนี้นะครับก็มีทั้งในประเทศและต่างประเทศภาคเอกชนภาค การศึกษาก็มาร่วมกันเพราะ งานนี้ผมว่าก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านให้มาร่วมชมงานนี้ครับแล้วก็มาใช้ประโยชน์จากการจัดงานครั้งนี้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ในงานในชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตของท่านต่อไปครับ
ครับ สำหรับสำหรับภาพรวมของงานนะครับก็งานนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางด้านกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ ในส่วนของภาคในเรื่องของวิชาการการสัมมนานะครับก็ได้มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับเข้ามาเป็น ตัวเรียกว่าหลักในการสร้างสัมมนาเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ ถือเป็นงานสำคัญระดับนานาชาตินะครับนอกจากการได้รับความรู้นะครับจาก ผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก ทั่วทุกโลกนะครับมามาในงานนี้นะครับนอกจากนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาแสดงในงานนะครับตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับน้ำดีน้ำเสียการบำบัดน้ำน้ำต่างๆนะครับเรามีผู้ประกอบการมาออกงานเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับเป็นจำนวนบูธเนี่ยก็ถึงจำนวนประมาณ สามร้อยบูธนะครับ บริษัทดังๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยอย่างบริษัทอิบาร่านะครับบริษัทดอสบริษัทหลายบริษัทเนี่ยเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมตรงนี้ก็นำเข้ามาสนับสนุนในการออกงานนี้นะครับนอกจากนั้น pavilion สำคัญที่นำเทคโนโลยีเลยนะครับที่เรียกว่าไม่ต้องไปหาจากต่างประเทศอย่างสิงคโปร์ pavilion ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นเทคโนโลยีที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการน้ำนะครับในส่วนของเกาหลีในหลากหลายประเทศก็เข้ามาร่วมงานนี้อย่างพร้อมเพรียงกันครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้ประกอบการนะครับตั้งแต่ระดับใหญ่นะครับจนถึงระดับ เอส เอ็ม อี นะครับมามองในเรื่องของ การใช้บริหารการจัดการจัดการน้ำนะครับการเปลี่ยนน้ำดีน้ำเสียและผู้สนใจทั่วไปนะครับโดยที่ นอกจากเรื่องของการจัดงานในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการให้ความรู้นะครับก็จะเป็นหลักของงานนี้นะครับเรามีสัมมนามากมายนะครับที่เกิดขึ้นตอบโจทย์ของอุตสาหกรรมการใช้การบริหารจัดการน้ำในงานนะครับจัดวัน วันนี้นะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ที่ห้านะครับกรกฎาคมนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ